พี่น้อง พ่อใหญ่ติงลาวไปเก็บเห็ดมา ได้เห็ดหูหนูนี่ ข้อยสิกล้ากินอยู่บ่นี่ <laughs> เห็ดหูหนู อันบักใหญ่หนึ่ง คือใหญ่เป็นตาย้านแท้ ข้อยเคยเห็นเห็ดหูหนูอันน้อยๆ หนึ่งแหม ข้อยสิกล้ากินอยู่บ่พี่น้อง มันกินได้อยู่บ่ น่ะ โอ้ย ใหญ่แฮง มันแม่นเห็ดหูหนูอยู่บ่ สีกเบิ่งบุ ก็ใหญ่อีหยังจั่งซี้ ใหญ่แฮงพี่น้อง ข้อยต้องมาล้างก่อนเด้นี่ เห็ดหูหนู บ่แม่นหูหนูแล้ว มันหูช้างแล้วนี่ ใหญ่ปานนี้ เห็ดหูช้างว่าซั่น กินได้อยู่บ่ มันกินได้อยู่บ่พี่น้อง ข้อยสิกล้ากินอยู่บ่นี่ฮะ ข้อยสิกล้ากินอยู่บ่ แต่ว่าข้อยต้องเอาไปล้างก่อน จั่งสิมาเฮ็ดอาหาร บ่กล้ากินนำแล้ว ใหญ่เป็นตาย้านปานนี้ โอ้ เนาะ